โอเค วันนี้นะครับก่อนจะส่งเครื่องข้างๆผมนี้ ช่วง 5 โมงก็เลย เอามาไลฟ์ให้ดูนิดนึงนะครับผมสำหรับ เคสไซส์ ITX เช่นกันนะสำหรับแบรนด์ Thermaltake ตัวนี้นะครับ นี่ครับ น่ารักเลยนะครับ เหมือนตู้ อะไรดี เหมือนตู้ตุ๊กตา ตู้อะไรวะเรียกว่าอะไรวะ
ตู้ที่หนีบตุ๊กตา
ตู้หนีตุ๊กตานะครับ จริงๆแล้ว เคส Thermaltake รุ่นที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะมีไซส์ใหญ่ด้วยนะ จะเป็น Tower 900 นะครับ ก็เคยผ่านมือมาครั้งหนึ่งนะ ตัวนั้นใหญ่มากนะครับทำชุดน้ำ2 loop นะสำหรับ Tower 900 แล้วก็ออกไซส์เล็กมานะครับ เป็น Tower 100 นะครับ รุ่นนี้ชื่อว่า Tower 100 นะครับ ก็เป็นไซส์ ITX นะ ใช้บอร์ด ITX นะครับ ใส่ชุดน้ำปิดได้แค่ 1 ตอนนะสำหรับเคส Thermaltake รุ่นนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเล็กน่ารักนะ ผมก็ชอบนะ สำหรับเคสรุ่นนี้นะครับ Tower 100 นะครับผม ก็ลูกค้าเน้นในเรื่องของเคสรุ่นนี้เข้ามาเลยนะสำหรับคนที่สั่งนะครับสำหรับเจ้าของเครื่องนะครับผม ก็ทักมาทางไลน์นะครับ แล้วก็ request เคสรุ่นนี้มาให้เราหาให้นะครับ พร้อมกับสเปคเครื่องในงบเนี่ยรวมทั้งหมดอยู่ที่ 70,000 นะครับ 70K นะสเปคหลักๆนะครับ CPU เป็น AMD นะครับสำหรับเครื่องนี้ Ryzen 5 5600X นะครับ Ryzen 5 5600X Mainboard เป็นITX ตัวนี้นะครับ ให้ดูนิดนึง นี่ครับ B450i Aorus Pro AC นะครับ Aorus Pro Wi-Fi โทษทีครับ B450i Aorus Pro Wi-Fi นะ เป็นบอร์ดไซส์ ITX ใส่ M2 ได้ 2 สล็อตนะครับผม RAM 2 สล็อตนะครับ หน้าตาบอร์ด sink พวก sink ที่ครอบตัว SSD M.2 นะครับ แล้วก็ panel ด้านหลังเนี่ยเป็นออกเป็นสีเงินๆนะสำหรับบอร์ดตัวนี้ นะก็ดูเรียบหรูนะครับผม B450i Aorus Pro Wi-Fi นะสำหรับบอร์ด ITX รุ่นนี้ การ์ดจอครับ การ์ดจอเป็น3พัดลมเลยนะ เห็นเคสเล็กๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูกันนิดนึงแล้วกันว่าวางการ์ดจอลักษณะแบบไหน การ์ดจอจัดในสเปคเป็น ASUS นะครับผม ASUS RTX 3060 Ti นะครับ เป็นซีรีส์ TUF Gaming นะครับ ตัวนี้เป็น3พัดลมนะ3พัดลมนะครับ เป็น3พัดลมนะสำหรับ3060 Ti หนูรับข้าวให้พี่หน่อยดิ
พี่ขอจานเมื่อวานได้ไหม เดี๋ยวตามไปของ
เดี๋ยวพี่วางไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมให้เด็กเอาไปให้แล้วกันผมไลฟ์อยู่แป๊บนึง ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ พี่ไว้ที่เหลือไว้ห้องนู้นก็ได้นะ
จ้ะจ้ะ
ครับขอบคุณครับ อ่ะต่อนะครับ แรมครับแรมในเซตนี้ ใช้เป็นตัวนี้ นี่ ปึ๊บ Corsair Vengeance RGB Pro SL นะครับ ลูกค้า request มาเป็น sink สีขาวนะ นี่ครับ ตัวนี้ก็ใส่ 16 จิกนะครับ เป็นแบบ 8x2 แถวนะ bus 3,200 นะครับ CPU ไปแล้ว SSD Storage ที่ใส่ในเครื่องนี่ตัวเดียวเลยนะ ใส่เป็น WD Black นะครับ ตัวนี้ WD Black SN 850 นะครับ ตัวนี้เป็น Gen 4 นะครับ Read Write 7,000 เลยนะสำหรับตัวนี้ Up to read สูงสุดที่ 7,000 เมกนะครับ Gen 4 SN 850 WD Black ไป Power Supply นะครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับเคสเล็กตัวนี้ใช้ Power Size ธรรมดาได้ นะครับ ใช้ Power Size ATX ธรรมดาได้นะครับ CV 650 Corsair CV 650 610 วัตต์บอลนะ ใส่ในเครื่องนี้เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้มาดูที่เคสกันนิดนึงครับ สังเกตว่าเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนิดนึง การ์ดจอมันจะอยู่ด้านนี้นี่ครับ พัดลมเห็นไหม ไม่หมุนแล้วกัน เดี๋ยวลูกค้ามารับแหละ นี่ครับ การ์ดจอนะครับ พัดลมอยู่ด้านนี้นะครับ3ตัว ซึ่งเท่ากับว่า panel board แล้วก็ panel ของจอเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะครับ <coughs> panel สำหรับเสียบ output ออกไปต่างๆเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ ก็ลักษณะการเปิดแบบนี้ นี่ครับ กดลงไปแบบนี้ กด นะครับ แล้วก็เปิดออกนะครับ ข้างบนก็จะเจอพอเปิดมาจะเจอ panel ด้านหลังของบอร์ดนะครับ พวก USB อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็การ์ดจอครับที่อยู่ตรงนี้ นะครับ HDMI ก็เสียบไม่ยากนะ แล้วมีนี่ครับ มีรูด้านหลังเคสออกไปนะสำหรับลอดสายอุปกรณ์ต่างๆออกไปนะครับ แล้วก็หม้อน้ำ ในเครื่องนี้ลืมบอกไป Liquid Cooling ผมปิดก่อนแล้วกัน Liquid Cooling ใส่เป็น นี่ NZXT M22 นะครับ ตัวนี้ 1 ตอนนะ เป็น NZXT Kraken 1 ตอน 120 นะครับ มันจะวางอยู่ด้านบนนะครับผม หม้อน้ำจะวางอยู่ด้านบน สะท้อนไม่เห็นแน่นอนไม่เป็นไร นะครับ ปั๊ม NZXT ก็เหมือนกับทุกรุ่นของ Kraken อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีไฟ RGB ที่เห็นอยู่โลโก้ NZXT สวยงามแบบนี้ นะครับ พัดลมเคส1ตัวเราก็ย้ายมาวางไว้ให้ ที่ข้างๆบอร์ดนะครับผม ดูดลมเย็นจากข้างล่างขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ ทางลมนะครับ Airflow นะครับ ดูดลมเย็นจากด้านล่างขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ผ่านตัวมีพัดลม1ตัวนะครับ แล้วก็ผ่านพัดลมหม้อน้ำนะครับ เป่าความร้อนออกมาทางด้านบนนะครับผม สำหรับ <coughs> Airflow เคสนี้ ชึบ อ่ะก็เป็นไซส์เล็กๆแบบนี้นะครับ ความสูงเดี๋ยวผมเทียบให้ดูง่ายๆนะประมาณกล่องการ์ดจอเองนะครับ นี่ครับความสูงประมาณกล่องการ์ดจอ นะก็เป็นเคส ITX ที่ค่อนข้างดูแบบ มินิมินิน่ารักเนี่ยผมพูดไม่ถูกเหมือนกันมันก็ไม่เล็กจนเกินไปนะ แล้วก็สามารถใส่ การ์ดจอที่เป็นสามพัดลมได้แบบสบายๆนะครับผมสำหรับ thermatake Tower 100 ตัวนี้ ทั้งหมดที่ฟังกันอยู่นะครับผมที่ชมกันอยู่เนี่ยก็คือราคาอยู่ที่ 70,000 นะครับ 69,890 นะครับผมก็จะตีไป 70,000 แล้วกันนะครับ ปุ่มทุกอย่างอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบ ประหยัดพื้นที่ตัวเคสนะครับผมไม่ต้องการใหญ่มากนะครับแล้วก็วางให้เป็นคอนเซปต์ ของ ดูเป็นมินิมอลเนี่ยนะก็เคสตัวนี้นะเป็นตัวเลือกได้นะครับผม สำหรับ thermatake Tower 100 นะครับก็เดี๋ยวลูกค้าจะมารับกันแล้วนะครับผม คอมเมนต์มีอะไรไหม โอเค ไม่น่ามีอะไรนะครับผม เป็นไลฟ์ที่ค่อนข้างไวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมหิวข้าวผมจะไปกินข้าวแล้วครับผม <laughs> งั้นก็ฝากร้านนะครับตอนนี้ d-bug เรายังปิด บริการ Walk in อยู่นะก็ยังอยากจะ save ในเรื่องของโควิด -19 อยู่นะครับโควิด -19 อยู่นะก็เพื่อให้ทีมงานเราทำงานกันได้แบบ สบายใจนะครับผมก็ยังปิด Walk in อยู่นะครับ ใครที่ต้องการสั่งเครื่องทุกช่องทางนะสั่งเข้ามาทางออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ Line แอดนะครับ Facebook Messenger นะครับผม ก็ทักกันมาได้นะครับต้องการจัดสเปคงบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงก็บอกมาได้นะครับทีมงานเตรียมจัดให้ตามต้องการทุกรูปแบบนะครับคุยได้หมดนะใครต้องการแบบไหนอย่างตัวนี้นะครับ อันดับแรกชัดๆคือ Tower 100 มาก่อนเลยนะครับ ก็มีแหละหาให้จนได้นะครับผมจัดให้ได้นะครับตามคอนเซ็ปต์ที่ท่านต้องการนะอยากได้แบบไหนก็บอกกันแล้วกันนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม